ต้องสร้างจากความรักที่เธอนั้นทำให้ฉันได้รู้จัก
โอเค โอเค เออคุณปู
อ๋อครับ
ฉันจะบอกว่าฉัน เป็นกำลังใจให้นะที่คุณจะไปคุยกับคุณจอม พรุ่งนี้
อ๋อ ขอบคุณนะครับผมก็ จะเป็นกำลังใจให้คุณสายเหมือนกันนะครับเรื่องคุณเขียวครับ
ถึงแล้ว
ถึงนะครับ
อืม คุณปู
ครับ
เรายังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ เรายังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน งั้นก็
งั้นก็ลากันตรงนี้เนาะ
งั้นก็กูไนท์นะครับ
Good night.
เอาไงอ่ะ
ไปแล้ว
พี่เข้ม นี่ เห็นดีกว่า ไอ้เขียวช่วยเก็บของด้วยไป ฟื้นมากินต่ออีกหนักเลยทีนี้ โอ้ย ตั้งแต่กูรู้จักพี่เข้มมานี่ ไม่เคยเห็นแกเมาหนักขนาดนี้มาก่อนเลยเว้ย โอ้
คนเมาขนาดนี้นะเว้ยมีอยู่สองอย่าง ไม่ทุกข์มากก็สุขมาก
นะครับคุณพี่เขียว แล้วถ้าเมาระดับคุณพี่เขียวเนี่ย เขาเรียกว่าสุขสุดๆหรือว่าทุกข์สุดๆครับ เรื่องคุณแสนเหรอวะ
คือวันนั้นเว้ย กูไปหาเขามาหลังที่รู้ข่าว
อ่าฮะ
เขาบอกกูว่าขอเลื่อนงานแต่ง เพราะจะไปเล่นซีรีส์ กูก็เลยขอเวลาเขาให้ตัวกูเองกับเขาได้คิดทบทวนตัวเองว่า จะเอายังไงต่อไป
แล้วเป็นไงวะ
แล้วกูก็รู้ว่า สิ่งที่กูคิดว่ากูทำถูกมาตลอดมันแบบ
แต่ไอสิ่งที่มึงคิดมาตลอดว่ามันถูกเนี่ยมันทำให้มึงต้องแบกความทุกข์ไว้ด้วยไงเขียว
ใช่
กูว่าถึงเวลาแล้วว่ะ ที่มึงจะต้องยอมรับ ว่ามึงรักคุณจ๋อม มากกว่าแสน
แล้วนี่ มึงจะให้กูไปเลิกกับแสนงั้นเหรอวะ กูจะบอกมึงไว้ทวน แสนเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะเว้ยมึงเข้าใจ้ปะ
เอ ยเดี๋ยวเขียวมึงฟังกูนะคือกูไม่ได้บอกว่าให้มึงไปเลิกกับแสนนี่ไงบางทีกูก็หมั่นไส้มึงที่มึงเนี่ยเป็นคนดีเกินไปไง กูถามอะไรมึงหน่อย มึงคบกับแสนมานานไหม นาน นานมาก และไอ้ระยะเวลาที่มันนานมากแบบนั้นเนี่ย มันทำให้มึงตอบตัวเองมึงได้ไหม ว่ามึงรักแสน แต่มึงกลับใช้เวลาแค่ไม่กี่เดือน ทำให้มึงตอบตัวเองได้ไงเขียว ว่ามึงรักคุณจอม มันไม่ใช่เรื่องของถูกหรือผิดอะไรหรอกนะเว้ย แต่มันคือเรื่องของคนที่ใช่ กับคนที่ไม่ใช่ไง โอเค ถ้ามึงเข้าใจก็ดีแล้วเพราะฉะนั้นมึงรีบไปทำในสิ่งที่มึงต้องทำสักทีเขียว
ขอบใจเว้ย
โอ้โห เฮ้ยแล้วเรื่องพี่เข้มเอาไงเนี่ยคือ เมาขนาดนี้กูว่าให้นอนค้างบ้านกูไหม
ไม่เป็นไรเว้ย เดี๋ยวกูขับไปส่งเองพรุ่งนี้เช้ากูต้องทำงานกับแกด้วย
เอางั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวกูลงไปส่ง
ช่วยกูแบกลงไปด้วย
พี่เข้มครับ
เข้ม
พี่เข้มครับ
ไปพี่
กลับบ้านครับไปเดี๋ยวเขียวไปส่ง
จากอะไรวะ
ครับพี่ดึกแล้วเมามากแล้วเนี่ย
โอ้ ไป
นั่น
ไปกินต่อในห้องกู
ไม่ นี่ห้องผม เมียผมอยู่ด้วยไงพี่เข้มนะ เอ้ยเขียวเปิดประตู เอ้ย
ดีมาได้ไป
ไปครับไปครับหัวแล้วหัว ไม่นอนเหรอคะ
พี่ทวนจ๋า
จ๋า
มาคุยกันก่อนนิดนึงคุยกันก่อนนิดนึง
จ๋าเรื่องอะไรอ่ะ
พี่ทวนว่าคนที่เขาเป็นสามีภรรยากันเนี่ยเขาไม่ควรที่จะมีความลับต่อกันใช่ปะ
ก็ใช่นะคะคนที่เป็นสามีภรรยากันเนี่ยไม่มีความลับต่อกันแน่นอนจ้ะ
นะ เมื่อกี้เหมียวได้ยินที่พี่ทวนคุยกับพี่เขียวเรื่องจำอะ โอ้ยพี่ทวน ถ้าพี่ทวนบอกเหมียวก่อนหน้านี้เนี่ยนะ สองคนนั้นป่านนี้ได้กันไปแล้วจริงๆ
ได้กันเลยเหรอ โอ้โห คือก็คงอย่างนั้นนะเหมียว แต่จริงๆแล้วมันก็พูดยากเหมือนกันนะคะเรื่องนี้
อ้าวแต่นี่ไง พี่เขียวก็จะไปเลิกขุนแสนแล้วไม่ใช่เหรอ เอ้ย
ก็ใช่ค่ะคือเท่าที่พี่คุยกับมันนะมันก็บอกพี่ว่ามันจะตัดสินใจแบบนั้นแหละ
คือเดี๋ยวนะ ถ้าพี่เขียวโสด แล้วจอมก็โสด เขาก็จะเป็นคนโสดสองคนที่แอบรักกัน เฮ้ย
โอ้โห มันก็ใช่เป็นคนโสดสองคนที่แอบรักกันแต่พี่ว่า คู่นี้นะไม่ง่ายเลยเหมียว คิดดูนะต่างคนเนี่ยต่างอ้ำอึ้งกันทั้งคู่แล้วเมื่อไหร่จะได้ลงเอยกันสักทีฮะแบบนี้ดูดิ
พี่ทวน มันไม่มีอะไรยากเกินความสามารถเหมียวเลยจริงๆเหมียวมีวิธี
จริงเหรอคะ
จริง
เหมียวมีวิธีเหรอ
ใช่เดี๋ยวบอกตอนนี้จับมือเป็นพันธมิตรกันก่อนร่วมมือกันก่อน
พี่ต้องร่วมมือด้วย
ใช่
จัดไปค่ะเหมียว
รับรองว่าเด็ด
เขียว กูแค่โทรมาถามเฉยๆว่ามึงเนี่ยส่งพี่เข้มถึงบ้านปลอดภัยดีไหม
รอพรุ่งนี้จอมนัดกับคุณปูเลยใช่ปะ พูดเลยใช่ปะ
ใช่เหมียว
แล้วจอมดีแล้วดี
เฮ้ยเขียวแล้ว พรุ่งนี้เนี่ยมึงนัดคุณแสนเลยเปล่าวะ
ก็ เจอดิวะ
ดีเว้ยดีมากเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวเขียว พรุ่งนี้เนี่ย มึงเสร็จแล้วแวะมาหากูหน่อยได้ป่าวะ
จอม ถ้ามีอะไรนะถ้าคุยเสร็จแล้วจอมโทรหาเหมียวนะอัปเดตนิดนึง
เอาเป็นว่ามึงทำอะไรให้เสร็จเรียบร้อยแล้วแวะมาหากูแล้วกัน กูรอนะเว้ย
เจอกันเว้ย
มาให้ได้นะกูรอโอเค
ขอบคุณนะเหมียว
โอเคจอมเหมียวเป็นกำลังใจให้นะสู้ๆนะ
เย้ สัง
พี่ทวน นี่ถ้าพรุ่งนี้จอมพูดตามที่บอกเหมียวไว้นะ พี่เขียวกับจอม เซอร์ไพรส์แน่ๆโอ้ยเจ๋งเป้ง
แน่นอนจ้ะ มาก
อะไร
แต่พี่ว่า ตอนนี้มันดึกมากแล้วนะคะเหมียว เรื่องของไอ้เขียวกับจอมเนี่ยเอาไว้เป็นเรื่องของพรุ่งนี้ดีกว่าเนอะ ตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องของเราสองคนก่อนดีกว่า
มาจะทำอะไรพี่ทวน
โซฟาเลยแล้วกันนะ
ไม่เอา มา
อะไรอ่ะ โอ้โห โต๊ะกินข้าวเลยเหรอจ้าเหมียว
ไอพี่ทวนไม่เอาโต๊ะกินข้าวเอาที่อุ่นที่อุ่นสิตามมาสิ
อ้าวทำไมอ่ะ วอร์มเอวรอเลยอย่างนี้ พี่โทนมาแล้วรอด้วยจ้าเหมียว
คนที่พร้อมจะเดินร่วมทาง ใจที่พร้อมจะอยู่ข้างๆหันไปมองเมื่อไรก็เจอ เธอที่ไม่เคยเหินห่าง ที่ตรงนี้ก็สวยงามที่สุดแล้ว แค่รู้ว่ามีคนที่พร้อมจะเดินร่วมทางแค่รู้ว่ามีใจที่พร้อมจะ
คุณเขียว